เห็นดาวดวงนั้นไหม จะเอื้อมมือออกไป นี่ เห็นไหม แค่เนี้ยดวงดาวก็อยู่ในมือของนายแล้ว
น่าจะส่งไปเป็นนักมวยหญิงนะ ให้สมญานามว่า นับดาว สิทธิ์สะดือจุนเป็นไงดีไหม
ไปทันฉันจะฆ่าแกเลยอย่าอยู่นะ
แม้มันจะอยู่ไกลเท่าไรก็ตาม
สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนิดนึงคุณวินัและก็คุณเวียนะฮะ
สวัสดีคร บ ใช่แล้วค่ะ
เป็นไง สองพระเอกของเราเป็นไงครับหน้าตา
มาแล้วใสไหมล่ะ
ใสสิ
ใส
ใสใสใส
ใส
ใสมากเลยจังหนึ่ง
จริงๆเนี่ยเห็นสองคนนี้นะคะถ้าเกิดท่านผู้ชมได้มาเห็นใกล้ๆเหมือนกันนี่ก็จะเห็นเหมือนกันว่าหล่อกว่าในละครเยอะเลยนี่
ฮะ โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตัวจริงเขาน้องเขาหล่อกว่าในละครเยอะเลยนะคะเพราะว่าเป็นแฟนละครเหมือนกัน
นะ โอ้โหดูดิ
เรียกดินสุดอะ
พอภาพ close up ใกล้ๆเดี๋ยวถึงจะลงเลยนะ
ยังเวีย พูด สองคนนี้แฟนละครพอละครออกไปแล้วเนี่ยมีแฟนๆเข้ามาทักเราไหมรู้จักเราบ้างไหมคะวิน
ฮะ ทักทายไหม
ก็ มีนะครับมี
ครับ
ก็คือวินไปซื้อของที่เซเว่นที่มหาลัยครับ
ครับ
เขาบอกอ้าวนั่นธันวานี่ ผมบอกอ๋อจำผมได้เหรอครับอ๋อ
ดีใจไหมดีใจไหม
แล้วก็ ดีใจครับแล้วก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมดูละครนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ออกครับ
แล้วเวียล่ะคะ
คุณเวีย
เวียก็มีครับจะเป็น แม่ค้าที่มหาลัย
ค่ะ
ก็ขายข้าวผมก็ไปซื้อเอ้า เตแล้วเหรอว่าไงเตวิทอะไรเงี้ยครับก็แบบ
ตรี
ก็คือแบบจะเปลี่ยนชื่อให้เราอะไรเงี้ยครับจะเรียกน้องเตพี่เตอะไรเงี้ยครับ
จะเรียกอะไรคอแล้วมีป้ากระตักข้าวเพิ่มให้บ้างไหม
มีเพิ่มข้าวให้มี
มีเพิ่มข้าวให้ป่ะ
น้ำแข็งฟรีอะไรเงี้ย
เอ้ย
เพิ่มข้าวให้แต่เอากลับออกนะ
ก็ต้องเพิ่มคู่สิ
แต่ถามเรื่องเพื่อนร่วมงานสักนิดหนึ่งได้ร่วมงานกับทั้งน้องแพนเค้กน้องขวัญเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เอาแพนเค้กเป็นไงกัน
อย่างแพนเค้กใช่ไหมตอนแรกเจอเขาเนี่ยเอ๊ะเขาเป็นคนเงียบๆนะแบบไม่ค่อยพูด
ครับ
พอคุยไปคุยมาเอ๊ะช่างไม่เงียบเท่าไหร่นะอะไรเงี้ยครับ
ทีนี้ชักไม่มีความเงียบ
พูดเก่งเหรอ น้องพูดเก่งเหรอ
ครับ น้องเขาก็เริ่มพูดเก่งเริ่ม
พูดเก่ง
ค่ะ
แซวเริ่มเล่นแบบหยอกล้อกัน
โอ้
เขามาเชียร์ด้วยนะ
อ๋อนี่เขาไปถ่ายละครกันมาไงเนี่ยน้องแพนเค้กเนี่ย แล้วขวัญเป็นไง
ขอเนี่ยเจอครั้งแรกก็กัดกันเลยครับ
อ้าว
แต่ไม่ใช่เข้าไปกัดกันนะครับก็คือเหมือนกับว่าเจอก็แซวแบบว่าอ้าวว่าไงวันนี้ไม่เรียนเหรออะไรเงี้ยบอกพี่อะไรโดดเรียนมาหนูไปเรียนมาแล้วบอกอะไรนี่พี่เรียนมาพี่ใส่ชุดมหาลัยพี่น้องไม่เห็นเหรออะไรเงี้ยก็คุยเล่นกันเลยครับ
อ๋อ ออกแขวกกันซะแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ
เข้า character เลย ค่ะ
แล้วคุณล่ะแพนเค้กไอ้บอกแพนเค้กนี่มีฉายาด้วยเหรอ
แล้วคุณนู้นนะคุณนู้น
อ๋อมีครับ
อ๋อเหรอ
คือเขาเป็นนางแบบ
ใครเป็นคนตั้งเขาตั้งเองหรือคุณตั้ง
ผมตั้งให้ครับ
โอ้
เวียตั้งไว้ว่าอะไรครับ
นางแบบของลูกชิ้นครับ
คุณว่าแพนเค้ก
โดน
เขา รู้ป่ะเนี่ยว่าเรียกเขานางแบบหัวลูกชิ้น
ทำไมอ่ะ
ก็รู้ครับ
ทำไมอ่ะทำไมฮะ
ก็คือสังเกตที่แก้มเขาจะนะครับขาวๆแล้วก็
ครับ
โอ
พี่วินพี่
กลม
้
เวีย
ฮะ
เขาลูกชิ้นยังไง
ขออนุญาตครับ
เดี๋ยวนะ
เออ
เอาแพนอะไรติดแก้มมาแพน
แก้ไม่ออกเลย
พี่วินเดี๋ยวนะเพชรจะฟ้องนะ
เอา
บูลด็อก บูลด็อกอ่ะ
อะไรนะจ๊ะอะไรนะจ๊ะ
เป็นบูลด็อกค่ะขวัญว่าพี่วินแก้มเหมือนบูลด็อกค่ะแก้มจะห้อย
เหมือนบูด็อกเขาแล้ว
ไม่ใช่ครับ
แต่เราจะถามตรงนี้ว่าได้ข่าวว่าพี่วินไปทานข้าว2 ต่อ 2กับน้องแพนจริงหรือเปล่าคะ
ไอ้เดี๋ยวนะ คือพี่วิน
ไปทานข้าว2 ต่อ 2พี่วินเขาเนี่ยเล่นคู่กับพี่เวีย
แต่
แต่พี่วินเนี่ยไปทานข้าว2 ต่อ 2กับน้องแพนจริงหรือเปล่า
จริงค่ะไม่เดี๋ยวก่อนเขาบอกไม่ใช่คือแพรอยู่ที่มหาลัยเดียวกับพี่วินไงเสร็จแล้วแพรก็บอกว่าเออเนี่ยพี่วินแบบแพนเข้าไปอยู่พี่วินแบบพาไปเลี้ยงข้าวบ้างได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะโทรไปแบบครั้งสองครั้งพี่ก็บอกว่าเออนี่น้องแพนวินเรียนอยู่อะไรเงี้ยน้องแพนวินไม่ว่าเลยแพนก็แบบโอเคพี่วินแพน
อ๋อ คือจะบ่ายเบี่ยงไม่ยอมจ่ายตังค์
ก็บอกว่าโอเคพี่วินแพนจะไม่โทรไปหาพี่วินแล้วอะไรเงี้ยหาเพื่อนไงหาเพื่อนก็เลย
งอน
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วเขาสุดท้ายเขาพาไปเลี้ยงไหม
พาไปเลี้ยงค่ะไปแก้ตัวให้ก็ไปเลี้ยง
ไปเลี้ยงนะไม่ใช่ว่าต่างคนต่างออกใช่ไหม
เลี้ยงพาไปเลี้ยงอะไร
ไปเลี้ยงจ่ายเลยนะนี่
ร้านอาหารตรงข้ามมอเกษตรครับ
อ๋อ
2 ต่อ 2
ก็จะอาครับใช่ครับ
เขากินอะไรเขากินทานอะไร
เขาอะทานอะไรนะปลาปลาทอด ครับ
ว่าถ้าส่วนคุณล่ะ
เป็นทานข้าวเปล่าครับเพราะว่าเรา
อาจารย์ทานข้าวเปล่าจริงเปล่า
ร อเล่นกันรอเล่นครับ
เราจะได้เห็นว่าชีวิตผู้ชายคนนี้นี่ช่างโอเวอร์จริงๆเลยทานข้าวเปล่าอ่ะครับ
พี่วินกินเยอะกว่าแพรตั้งเยอะค่ะสั่งเต็มไปหมด
น่าเห็นไหม
เอาตัวแล้วตัวแล้ว
เลยอ่ะ
ฮัลโหล
นี่เห็นไหมเห็นบอกว่าน้องขวัญนอนอยู่นี่ยังไปแกล้งไปอะไรที่ใครแกล้งน้องขวัญฮะ
มีใครคนหนึ่ง
ร่วมมือกันนะวันนั้น
ใช่ใช่
สองคนเลยฮะ
ครับ
เรามีภาพเอาภาพวิดีโอคลิป
กลัวจะไม่รู้ วิดีโอคลิปเรามีหลักฐานยืนยันนี่เลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่ฮะ
ที่เห็นนอนอยู่บนพื้นนั่นคือน้องขวัญ
ไม่ใช่ศพร่วมกตัญญูนะครับ ท่านผู้ชมครับไม่ใช่ศพร่วมกตัญญูนะครับนี่ครับวินและเวียนะครับจับน้องขวัญเวียงไปต่างๆนานานะครับ
น้องขวัญอุษามณี
เด็กผู้หญิงคนนี้ช่างทรมานเหลือเกิน อยากจะออกมาจากกระสอบนั้นแต่เธอออกไม่ได้ครับดูยะเอาตัวลากพื้น เอาตัวลากพื้นถ้าน้องขวัญหน้าแบนเมื่อไหร่ต้องสองคนนี้นะเอาครับเอาพับมาทางด้านหน้าโอ้ยตายแล้วภาพตัดไปซะก่อน
ดู
คือเราแกล้งเขาเกิดจากว่าเห็นเขานอนอยู่โอ้โหมันไส้นอนสบายจังเลยเรานั่งหนาวก็หนาวไม่มีผ้าห่มด้วยใช่ไหม
ตั้งนะ เหรอฮะ
เฮ้ยเวียจัดการเลย
โอ้คุณจับเขาเหวี่ยงไปงั้นเกิดหัวเขาไปฟาดอะไรอย่างเงี้ยไม่กลัวเหรอ
คนละด้าน ตบมือให้เลยครับ
โอ้โห ท่านผู้ชมครับสองคนนี้เป็นผู้ชายสนิทมาก
ค่ะทั้งสองคนนะคะเพราะว่างานละครเราทั้งสองคนตอนนี้นะคะก็คือเวียเนี่ยเขาต้องมีการร้องเพลงด้วย
เปลี่ยนเลยนะครับ
ฮะ
ใช่
ต้องฝึกร้องอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
คือปกติตอนเด็กนี่ก็ร้องเพลงอยู่แล้วครับ
ครับ
ร้องที่โรงเรียนเป็นแบบมีวงดนตรีของเพื่อนอย่างเงี้ยครับก็ร้องมันมีงานไหว้ครูเป็นงานวันพ่อวันแม่ครับก็จะร้องกันเป็นวง
ครับ เห็นบอกว่าเป็นนักร้องขนาดนี้นะหนูอ้อมนะ
ร้อง ค่ะขนาด
แอบคุณพ่อคุณแม่ไปร้องเพลง อย่างนั้นไหมมีการแอบไหม
มีก็เคยมีครับก็คือจะมีร้านเป็นร้านเหมือนร้านกับข้าว and drink and food and drink ครับ
พูดเลย
ร้านกับข้าว Food and Drink
ใช่ครับ
ผับใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ เรียกว่าผับก็ได้ ร้านกับข้าว Food and Drink โอ้โห เจ้าของร้านได้ยินแล้วห่อเหี่ยวมาก โอ้ตายแล้วเป็นผับหรือ
พับ
เป็นผับครับเป็นผับ
เปล่าเป็นผับนะโอ
อ้าวโถ แล้วนี่เขาไปร้องนะอุตส่าห์หนีพ่อไปร้องได้ไม่นานพับปิด
้
ใช่ครับติด
ถึงจะเจ๊งเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือเป็นเพราะเวีย
เป็นเพราะคุณหรือว่ายังไงหรือว่าอะไร
ทำไมอ่ะเวียไปทำอะไร
ก็ยังงงเหมือนกันครับ
หรือคุณไปลากเจ้าของร้านไปเลย
คือตอนแรกคือผับนี่จะเจ๊งอยู่แล้วครับ
โอ้ผับจะเจ๊ง
ครับ
ก็เลยจ้างผมไปเพื่อจะยื้อไว้ไม่
อยู่แล้ว
อ๋
ให้เจ๊ง
โอ้
อโถนี่ดีนะเนี่ย
นี่แสดงว่าเขาจ้างใช่ไหม
เขาจ้างครับจ้าง
โอ้แสดงว่าฝีมือเราใช้ได้นะ
ก็ใช้ได้ครับ
โอ้
ผมกะว่าจะไปยืดเวลาให้เขาแบบอยู่ได้
แล้วปรากฏว่า
กี่เดือน
2 เดือนเจ๊งครับ
คนนี้นี่ไม่ต้องเลยเพราะว่าเป็นน้องชาย
น้องชายคุณนักร้อง
นักร้อง
น้องชายคุณนาวินต้า
คุณพี่แนะนำอะไรให้คุณน้องบ้างหรือเปล่าเรื่องนี้ก็ต้องมีร้อง
ใช่เพราะว่าเรื่องนี้ต้องร้อง
เรื่องการร้องเพลงครับ
ครับ
ก็ไม่นะครับไม่
ไม่เลย
ครับเราก็ชอบร้องคาราโอเกะอยู่แล้วก็ฝึกร้องฝึกอะไรบ้าง
ครับ หมาแหมมันชักคันหูขึ้นมาอยากฟังเขาร้องเพลง
ในละครมันก็ต้องร้องเพลงแล้วมีเพลงเฉพาะไหมที่เราต้องร้อง
มีครับจะเป็นเพลงธีมของละคร
ครับ
ทุกคนร้องรวมกัน
แล้วครับท่านผู้ชมครับงั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับคุณวินคุณเวียครับร้องเพลงจากละครเรื่องพลิกดิน
บนทางเดินที่ฉัน ดาว บนทางเดิน หมายบาง มันเป็นทางที่ฉันเลือกไปเพื่อไขว่ คว้าดาว มันคือทางที่ฉันมั่นใจว่ามัน ไม่ว่าดาวที่เราตามหาจะอยู่สุดฟ้าก็ไม่ท้อใจ เพียงเรา พร้อมใจเดินก้าวไป ด้วยกัน เพียงแค่มีเธอ ร่วมทางก็จะมี ร่วมใจ เราจะมีเราไม่ทอดทิ้งไปแม้มันจะอยู่ไกลเท่าไรก็ตามเพียงแค่มีเธอ ร่วมทางเราจะมีฉัน ร่วมใจ เราจะมีเราโบยบินไปด้วยกัน ไปเป็นดาวบนฟ้า ทางจะไกลจะยากจะเย็นเพียงใด ไม่กลัว ทางจะมีแต่น้ำคมคอยทิ่มตำ ไม่เกรง ทางจะชันแต่ฉันก็พร้อมไปปีนขึ้นไป เราจะไปให้ถึงปลายทางด้วยใจ ที่ดี ไม่ว่าดาวที่เราตามหาจะอยู่สุดฟ้าก็ไม่ท้อใจ เพียงเรา พร้อมใจเดินก้าวไป ด้วยกัน เพียงแค่มีเธอ ร่วมทางก็จะมีฉัน ร่วมใจ เราจะมีเราไม่ทอดทิ้งไป แม้มันจะอยู่ไกลเท่าไรก็ตามเพียงแค่มีเธอ จะมีฉัน ร่วมใจ เราจะมีเราโบยบินไปด้วยกัน ไปเป็นดาวบนฟ้า
เอาละค่ะช่วงนี้นะคะมาคุยเอาใจสาวๆเป็นเรื่องราวส่วนตัวลับเฉพาะ
โอ้เหรอ
กันนะคะอ้าว
รับเฉพาะเลยเหรอ
เอามันต้องมีกุ๊กกิ๊บกิ๊บกุ๊กกันหน่อย
โอ้
มาถามที่เวียก่อนละกันว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่ขอนแก่นครับ
อยู่ขอนแก่นแล้วเราต้องเดินทางไปกลับขอนแก่นตลอดหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ก็เรียนอยู่ด้วยครับแล้วก็ทำงานด้วย ก็จะเป็นว่าวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ก็จะเรียนหนังสืออย่างเดียวเสาร์อาทิตย์ก็ต้องนั่งเครื่องมาที่กรุงเทพถ่ายละครอย่างเดียวเลย
ครับ โอ้ไม่เหนื่อยแย่เหรอ
โอ้
ก็เหนื่อยแต่ว่าก็ต้องอดทนครับ
เห็นคุณแม่บอกว่าคุณเวียนี่กลับมาขอนแก่นทีไรนี่ไม่ค่อยได้นอนบ้าน
ไม่ค่อยนอนบ้านก็คือ
ไปมีกิ๊กเป็นสาวที่ไหนหรือเปล่า
อ๋อ เปล่าครับ
ไปนอนที่ไหนหอหรือ
ใช่ครับมีหอในมหาลัยครับ หอพัก
ไปนอนที่หอพักหญิงหรือหอพักชาย
มี นอนหอพักหญิงไม่ได้
ก็นี่
นอนหอพักหญิงไม่ได้หนูอ้อมนอนหอพักหญิงไม่ได้ต้องนุ่งกระโปรงเข้าป้าให้พยายามแล้วลมมันตี เห็นบอกมีคุณติดสาวคณะแพทย์หรือเปล่าคุณเวียคณะแพทย์ด้วยนะคณะ
อ๋อ
คณะแพทย์
แพทย์ เป๊กลงไปเลย
ไม่มีครับแต่ว่ามีเพื่อนที่คณะแพทย์
หรือว่า
เพื่อนผู้หญิงไหม
เพื่อนผู้หญิงครับ
แอบ
อ๋อเขาไปไงไปนอนให้เขาผ่าศพหรือไงหรือว่าอะไร ไปคุยกับเขาไปคุย
ไม่ใช่
ไม่
กับเขา
เป็นเพื่อนกันครับ
แล้วเขามีบอกมาเนี่ยบอกไปแอบชอบเขาแต่สาวไม่สน
เป็นเพื่อนกัน ทำไมฮะ จริงเหรอจริงเหรอใครไปบอกป๋าบอกไปเดี๋ยวป๋าไปต่อยมันเอง
เฮ้ยเห็นปกติบอกสาวชอบเยอะไม่เหรอนี่อะไรเนี่ยไปชอบเขาไม่สนมีเลยเหรอ
คือไม่ได้ชอบแต่ว่าปลื้ม
ครับ
เขาไม่ได้ชอบเรา
สาวคณะแพทย์สาวคณะแพทย์
ครับ
คณะแพทย์
แล้วคุณไปหาเขาไหมไปคุยไปอะไรไหม
เคยครับไป
เขาทำอะไรอยู่ตอนนั้น
ผ่าศพครับ
ไปไม่ถูกช่วงเวลา
ใช
ไม่ถูกช่วงเวลาเขากำลังกินข้าวยังยัง
่ ผ่ากระเพาะอาหารอยู่เลย
จะไปเที่ยวกันไหมเดี๋ยวสิเดี๋ยว ไม่ภาษาจริงเราไปชอบน้องรุ่นเดียวกันไหมหรือว่าเป็นรุ่นน้องหรืออะไรอย่างนี้
เป็น
คุณคณะแพทย์
รุ่นเดียวกันครับ
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันโอ้
นั่นเป็นอดีตนานแล้วครับ
นั่นแล้ว
นั่นแล้วกี่ปี
4 ปีแล้วครับ
10อ๋อตอนนี้คุณอยู่ปี 4แล้วเหรอ
ครับ
ตั้งแต่ปีหนึ่งอ๋อเฟรชชี่เข้าไป
อ๋อเนี่ยปี 1 แล้วเหรออ๋อปิ๊งกันโอ้ขาวไหมน้องคนนี้ สวยไหมสวยไหมน่ารักไหม ทำเลย ในใจคิด มีคำซอกแซกอยู่เว้ย
ไม่อันนั้นมันเป็นเพียงแค่อดีตของเวียไง
อดีตใช่ไหม เขาทิ้งคุณไปนานแล้ว
ครับ
ตอบย้ำมากๆ
โอ้เป็นสัตว์ชัย
ฝ่ายที่เป็นคนยังไงกันนะเอามาถามวินเขาบ้างเคยไปเยี่ยมเพื่อนบ้างหรือเปล่าครับ
ยังไม่เคยเลยครับ
ยังไม่เคยไปขอนแก่น
ครับ
เฮ้ยขอนแก่นมีที่น่าเที่ยวเยอะมากเลยนะพี่เคยจำได้มีพระธาตุพนม
นะ
ขอนแก่นครับ
ถึงว่าเนี่ยไปถ่ายรูปผิดมาตั้งนานแล้วเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าวินเขาไม่เคยไปขอนแก่นเลย
ฮะ
ก็เดี๋ยวให้เวียพาวินเขาไปเที่ยวขอนแก่นดีไหม
ได้
แล้วก็ให้วินไปเยี่ยมเวียที่เรียนมหาวิทยาลัยเป็นไงบ้าง ได้ไหมครับเวียจัดให้วินได้ไหม
จัดให้ครับ
จัดให้นะ
ได้
โอเคงั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะฮะอ้าวไปเลยครับ
ได้ โอเค เป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะยังไงรายการวันวันยังหวานอยู่ก็จะขอเอาใจเชียร์แล้วก็ช่วยพี่ชายของเวียด้วยนะคะก็ขอให้หายวันหายคืน
ครับ พี่ชายด้วยน่าสงสารเลยนะโอ้ ครับนะเดี๋ยวช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวคุณเวียจะพาคุณวินไปทัวร์ด้วยเมื่อกี้ไปคนเดียวนะ
ค่ะ
สักครู่เดียวครับ
ค่ะ
นี่แหละวัดเจติยภูมิเป็นที่ตั้งของพระธาตุขามแก่นสัญลักษณ์ของชาวขอนแก่นนะ ถ้าเกิดว่าวินมาแล้วไม่มาที่นี่ก็คือมาไม่ถึง
อ้าวเห็นบอกมาครั้งแรกไม่เหรอ
มาครั้งแรกอะไรมาหลายครั้งแล้ว
ขอให้ละครเรตติ้งดีๆ มีคนดูเยอะ
บนทางเดินที่ฉันมุ่งไปยาวไกล ลิบตา
บนทางเดินที่ไม่ได้โรยด้วยดอกไม้บาน
มันเป็นทางที่ฉันเลือกไปเพื่อไขว่ คว้าดาว
แล้วต่อไปเนี่ยเราจะไปไหนกันดีอ่ะWe go where good. We go where good.
ก็เห็นว่าวินอยากดูสาวๆก็จะพาไปมหาลัยอ่ะ
สาวๆมาแล้วสาวๆไหนสาวๆอ่ะพาดูสาวๆดิ
เฮ้ยสวัสดี นั่งก่อนนั่งก่อน นี่ วิน สบายดีสบายดีสบายดีนี่อาร์มพี่จิ
นี่เมย์นี่ต้น
ครับ แล้วอย่างสโลแกนของเวียเนี่ยคืออะไร แบบต้องแบบเป็นสโลแกนที่บอกความเป็นตัวของเวียความเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยอะไร
เวียไม่หล่อเคยดูให้เบื่อ
เวียไม่หล่อเคยดูให้เบื่อ
วินพามาในมหาลัยนี่เจอสาวๆใจ
ก็เห็นเจอเวียก็ไม่ยอมให้คุยด้วยไงกั๊กบอกโอ้ยเด็กเด็กเด็กเวียเด็กเวีย แต่เห็นได้ข่าวว่าสาวคณะอะไรนะมนุษย์นะสวย
แค่มองไม่ผ่านแล้วแค่มองได้แค่มองเขา
นี่เวลา5 โมงเย็นเขาจะขี่รถผ่านโอ้ยปวดคอข้าวไม่
อ่ะยิงได้เวลานี่
5 โมงนี่เอ้า อ่ะใกล้สาวเลยไหม
ลิงใจ
ไป เจอกัน
ขับรถดีๆโชคดีโชคดี
โชคดีเจอกันโชคดีโชคดีเจอกัน
มีใจเจ้าชู้ก็ต้องหลายใจ ไม่อยาก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น่ารักนี่โดนใจนั้นจะใส่อะไรกัน
ขอกล้องหน่อยครับอาจารย์ น้องๆครับได้ดูละครบ้างไหมครับดูเหรอดูเหรอดูค่ะ ไม่ดูเหรอ
ไปกันทุกคน จะมองทางซ้ายก็เข้าตา จะมองทางขวาโอ้โอ้ยโดนอุตส่าห์ไม่สุขนะ
นี่ตึกอะไรนี่ตึกอะไร
นี่ตึกอาคารเรียนรวม คณะแพทยศาสตร์
รู้ได้ไงมาบ่อยอะคณะแพทย์เนี่ย
ไม่ค่อยได้มาหรอกก็มาแอบชอบเขา
อ๋อ มีความหลังอะไรเหรอ
อย่าพูดเลยมันเศร้าอ่ะ คือตอนปีหนึ่งเว้ย ขับผ่านทุกวัน
อ๋อ
เห็นแค่ป้ายคณะก็ยังดี
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
แต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นความหลังไปแล้วอ่ะ
อืม
ไม่ต้องเลย
โอ้โหแวะมาดูแค่ชื่อป้ายนะเนี่ยโอ้
คือปกติ ว่างๆเนี่ยเรียนหนังสือเสร็จก็นี่แหละครับที่พักผ่อนของผม
อ๋อ
บรรยากาศสุด สุด โรแมนติก
มานั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน
ใช่แล้ววันนี้ จะทำอาหารให้วินกิน
จริงเหรอ โอ้ไฮโซมากครับ ก็ล็อกนะครับ อันนี้เราก็รอดูว่าปลาจะกินหรือเปล่า
เธอคิดถึงใคร แต่ใจของฉันคิดถึงเธอ
เฮ้ยวิน ตกมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยไม่ได้สักทีอ่ะ
โหมันต้องใจเย็น
ใจเย็นแต่ว่าท้องไม่เย็นแล้วเนี่ยมันหิวแล้วเนี่ย เอางี้ เดี๋ยวมา เดี๋ยวซื้อมาให้
ยังไงวินก็ตกปลาไม่ได้
วิน
ฮะ
ซื้อมาแล้ว
โอ้
อย่างเงี้ยถึงบอกว่าได้กินแน่ๆต้องซื้อ
ทำไปหรือเปล่าทำเป็นซื้อมาเนี่ยฮะ
ใช่ปลาเผาจะยากอะไร ปลาเผา งาเปล่ามันสิ
ตัวนะครับ ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลย ผมยังโหดมากอ่ะ เยอะอย่างนี้เลยเหรอ
เยอะจะได้ไม่คาวไง มันปรับแป้งให้มันอ่ะ
พูดซะน่ารักเลยนะครับ
เอาเผาเลย
ก่อนท้องฟ้าจะสดใส ก่อนความอบอุ่นของไอ แดด ก่อนดอกไม้ จะผลิบาน ก่อนความฝัน อันแสนหวาน ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาจนให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตา ส่งพลังให้ฉันสู้ต่อไป
น่าเที่ยวมากนะคะขอนแก่นที่เกิดว่าใครยังไม่ได้ไปเมืองไทยมีที่เที่ยวอีกเยอะต้องรีบไปข้าวเหนียวด้วยอร่อยชอบ
ใช่ นะ เที่ยวในเมืองไทยแหละมีอะไรอีกเยอะเลยนะให้ดูกันท่านผู้ชมครับคืนนี้นะครับสาวๆก็คงจะอิ่มอกอิ่มใจนอนหลับฝันดีกันแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ ค่ะ กลับไปร้องเพลงละครของทั้งสองคนเขาเลย
ใช่ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับสองพระเอกหน้าใสของเรานะครับน้องวิน ธาวินเยาวพลกุลนะครับแล้วก็น้องเวียคุณสุกลวัฒน์คณารสครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ น้องเวีย